สวัสดีค่ะ และเดชทำนายฝันแม่นๆอัปเดตสดใหม่ในทุกๆวันค่ะ ก็ห่างหายไปนานนะคะงวดนี้เรานำตัวเลขคณิตศาสตร์มาให้แฟนๆรายการได้รับชมข้อมูลแนวทางนะคะ อยากได้แนวทางนะคะของอาจารย์ท่านไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแม่ๆ ข้อมูลชุดแรกมาแล้วนะคะ แอดมินก็ห่างหายไปนานนะคะ ประจำงวด 16 กันยายน 67 นะคะ ก็ไม่มีตัวเทียบค่ะ เด่นบนนะคะ เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 ค่ะ ส่วนชุดเด่นล่างอาจารย์ท่านนี้ให้เด่น 3 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ แฟนๆท่านไหนนะคะ ชอบดับล่างนะคะ เลขไม่น่ามาล่าง และเลขดับบนเลขไม่น่ามาบนนะคะ ล่างก็ดับที่ 2 กับ 1 ค่ะ 2 กับ 1 อาจารย์บอกว่าไม่น่าจะมานะคะ ส่วนชุดสรุปล่าง 2 ตัวค่ะ เดี๋ยวแอดมินอ่านให้นะคะ ตัวเด่นค่ะ ถ้าเด่นที่ 3 ก็จะมี 3 1 3 3 3 5 นะคะ ส่วนถ้าเกิดเด่นที่ 5 ค่ะ ก็จะมี 5 3 5 1 5 5 นะคะ วันนี้นะคะก็ให้มีเบิ้ล 55 ด้วยนะคะ แฟนๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาค่ะ อีกหลายวันอยู่นะคะสำหรับการคำนวณในงวดนี้ค่ะ ก็ประจำวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 67 นะคะ 4 ลบ 15 อาจารย์หลวงปู่ชัยค่ะ ก็จะได้ที่ 11 นะคะ 11 นะคะ อาจารย์หลวงปู่ชัยให้ดับที่ 1 ค่ะ 1 นะคะ ไม่น่ามาค่ะ แต่ถ้าเกิดชนเด่นนะคะ ก็ให้เล่นเป็นเลขเด่นค่ะ หลวงปู่ชัยขอขอบคุณข้อมูลค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ แอดมินค่ะ ก็ได้เห็นข้อมูลนะคะ8 ลบ 15 เท่ากับ 7 นะคะ งวดที่แล้ว หลวงปู่ชัยให้ดับที่ 7 ค่ะ เลขที่ออกนะคะ 2 ตัวท้ายค่ะ 94 นะคะ ถือว่าสอบผ่านค่ะ ขอขอบคุณหลวงปู่ชัยนะคะ ส่วนซองขาวค่ะ ดับ 10 ล่างหลวงปู่ชัยนะคะ 9 ลบ 15 เท่ากับ 6 ค่ะ งวดนี้หลวงปู่ชัยว่า 6 หลัก 10 ไม่น่ามานะคะ ถ้าแฟนๆท่านไหนชอบเลขดับนะคะก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนค่ะ แต่แฟนๆท่านไหนชื่นชอบเป็นเลขเด่นนะคะก็ให้เป็นแนวทางเด่นไว้ก่อนค่ะหลวงปู่ชัยขอขอบคุณข้อมูล ส่วนซองดำนะคะ16เดือน9 67มาแล้วค่ะให้67ส่วนถ้าเกิดแฟนๆท่านไหนได้เด่น7มี72 73นะคะถ้าชอบ6มี61 63ค่ะทั้งหมดนะคะมี5ชุดค่ะชุดสรุป2ตัวนะคะซองดำ ส่วนสรุป2ตัวให้มาที่2ชุดขอขอบคุณข้อมูลอาจารย์ซองดำค่ะ ก็จะมี1 6 3 2 7 3นะคะ ส่วนแฟนๆท่านไหนนะคะงบน้อยสรุป2ตัวนะคะซองดำให้ที่73 63ค่ะ ก็ถ้าแฟนๆท่านไหนชื่นชอบตัวเดียวนะคะก็จะมี เด่น7นะคะก็จะมี72 73ค่ะ แม่ๆท่านไหนนะคะชื่นชอบเลขดับล่างนะคะ25ชุดหลวงปู่ชัยค่ะก็จะมีตามนี้นะคะ00 02 03 05 07 20 22 23 25 27 30 32 33 35 37 50 52 53 55 57 70 72 73 75 77นะคะก็จะเป็นชุดดับล่างมาก่อนค่ะ25ชุดมังกรเมลัย ขอขอบคุณท่านมังกรเมลัยค่ะ ตามต่อค่ะชุดต่อมานะคะแอดฟ้าผ่าค่ะ16เดือน9 67นะคะตรงกับวันจันทร์ค่ะ ก็ชุดเด่นก็จะมี2ตัวประมาณนี้นะคะเด่น9เด่น7ค่ะ งวดที่แล้ว2ตัวล่างออก94นะคะงวดนี้9จะยังอยู่ไหมนะคะขอขอบคุณแอดฟ้าผ่าค่ะ ก็เป็นแนวทางดังเม็ดทรายนะคะเลขวิ่งตัวเดียวค่ะสถิติงวดที่แล้วนะคะ1เดือน9 6 7ก็ให้ถูกค่ะดับที่0 0ไม่น่ามานะคะ2ตัวลอตเตอรี่ออก94ค่ะ ส่วนงวด16เดือน9 6 7นะคะด้านบนค่ะดังเม็ดทรายให้ดับที่3 3ไม่น่ามา ขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลดังเม็ดทรายนะคะ ตามต่อค่ะ16เดือน9 6 7เน้นล่างหาลอตเตอรี่แต่เนิ่นๆนะครับ อาจารย์นะคะซองแดงได้1ค่ะ ก็จะมี2ชุดนะคะ 31 กับ 81 ขอขอบคุณข้อมูลซองแดงค่ะ วันนี้นะคะดับบน 32 ชุดค่ะ อาจารย์ธเนศนะคะ ก็งวดนี้ให้มาก่อนค่ะ 16 กันยายน 67 นะคะ ก็รอดูนะคะว่าใกล้ๆจะยังมีให้ต่อหรือเปล่านะคะ ดับบนค่ะ 07 56 97 17 50 65 55 58 64 27 60 51 54 66 87 63 37 01 10 47 61 77 62 68 53 30 03 69 57 59 67 52 ค่ะ ก็ดับบนนะคะ อาจจะมาเด่นล่างก็ได้ค่ะ ส่วนแอดใต้ฟ้านะคะ แม่แม่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แอดมินก็ชอบแอดใต้ฟ้านะคะ แนวทางงวดที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าสอบไม่ผ่านค่ะ ให้ 7 นะคะ เลขที่ออก 2 ตัวค่ะ ออก 94 นะคะ ก็เป็นซองสุดท้ายนะคะ แต่ก็มีแม่ๆหลายๆท่านนะคะ ก็อยากให้แอดมินนำมาลงค่ะ 16 เดือน 9 67 นะคะ แอดใต้ฟ้าให้วิ่ง 2 ตัวเดียวค่ะ ก็เน้นมาทั้งหมด 5 ชุดนะคะ ก็จะมี 21 24 27 28 29 ค่ะ ชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ก็ฝากแอดมินใต้ฟ้าในอ้อมกอดด้วยนะคะ เลขดังตามกระแสทำนายฝันแม่นๆ สวัสดีค่ะ